เอาละสวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปนี้ก็มีการ์ดใหม่มาให้พูดถึงกันอีกแล้ว ไอ้การ์ดใหม่พวกเนี่ยเป็นการ์ด support ที่มันจะมาคอยเสริม deck จากภาค GX อะเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้สี่ใบเนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้าง เริ่มที่ใบแรก Elemental Hero Thunder Giant Voltic Thunder ก็เสริมฮีโร่เนาะ เป็นเลเวล6ธาตุแสงนักรบ Fusion Effect ตี 2004 Defense 1500 ใช้ Elemental Hero 2 ตัวที่ธาตุต่างกันในการ Fusion Summon โอเค จะต้อง Fusion Summon เท่านั้น แล้วก็เอฟเฟก1กับ 2 จะเป็น 1 ครั้งต่อ turn effect 1บอกว่า ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ Special Summon และฝั่งตรงข้ามเนี่ย control การ์ดมากกว่าฝั่งคุณ คุณสามารถที่จะทำลายการ์ดใบอื่นทุกใบบน field ได้ โอเค ก็ลงมาล้างบอร์ดเนาะ เวลาเริ่มหลัง แล้วก็เทค2บอกว่าคุณสามารถที่จะสังเวยการ์ดใบนี้ที่ Fusion Summon มาด้วยการใช้ Normal Monster เป็น Material ก็คือสมมติว่าคุณใช้ Neos กับอะไรสักอย่าง Fusion ขึ้นเป็นตัวเนี่ย คุณสามารถที่จะสังเวยตัวนี้ จากนั้น Target Elemental Hero Monster ที่อยู่ในสุสานแล้ว Special Summon มันออกมาได้ ก็โอเคนะ เป็น option ในการเริ่มหลังได้ แถม sac ตัวเอง เอาฮีโร่ในสุสานมา combo ต่อได้อีก ถ้าเกิดว่าคุณเรียกมันมาด้วยการใช้มอนเหลืองอะเนาะ เออ ก็โอเคครับ แต่ที่ใน Extra Deck ของฮีโร่มันก็ค่อนข้างแน่นอะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีที่ให้ใบนี้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้ใช้งานยากนะ เออฮีโร่ธาตุต่างกันเนี่ย ไม่ได้ใช้งานยากเลย ตัวมอนเหลืองก็เนี่ยครับ มีเนออสเนาะ แล้วก็อันต่อมา Drill Arm Dragon Level 3ธาตุลมมังกรเอฟเฟกตี 1,100 Defense 400 เทค1กับ 2 เป็น 1 ครั้งต่อ turn เทค1บอกว่า you can send this card and one other wind monster from your hand to the graveyard คุณสามารถที่จะส่งการ์ดใบนี้ และ monster ธาตุลมตัวอื่นจากมือคุณลงสุสาน For the rest of this turn, all wind monster your control all wind dragon ดิ all wind dragon monster your control will gain 300 ATK ตลอดทั้ง turn เนี่ย ไอ้ monster เผ่ามังกรธาตุลมของคุณน่ะ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 แล้วก็เทค2บอกว่าคุณสามารถที่จะ banish any number of dragon monster that are level 7 or higher and or wind from your graveyard คุณสามารถที่จะ banish monster เผ่ามังกรที่ level 7 หรือสูงกว่า และหรือธาตุลมจากในสุสานของคุณเนี่ย ออกไปกี่ตัวก็ได้banish ออกไปกี่ตัวก็ได้ ที่มีเงื่อนไขตามนี้ จากนั้น Search Dragon Monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือ ที่มีเลเวลเท่ากับไอ้จำนวนของตัวที่คุณ banish ไป ยกเว้นไอ้ตัวการ์ดชื่อนี้ เอ search มังกรหนึ่งตัวที่เลเวลเท่ากันกับจำนวนที่คุณ banish เหรอ เอ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าไอ้พวกมังกรดาวน้อยๆเนี่ย มันมีตัวไหนให้ search บ้าง ขอดู เลเวล1ถึง3นะ เลเวล1ถึง3มี อันนี้ search ได้ใช่ไหม มันเป็นเลเวล1อันนี้ก็ search ได้ โอเค อันนี้ก็ search ได้ การ์ดบูอายด้วย ไอตัวการ์ดของ Rocket อ๋อทีนี้เลเวล2อะเลเวล2เลเวล2มีอะไรบ้าง มีริงโกวูม และ อันนี้ของไอ deck อันนั้น ไอ อะไรนะFlame Swordsman แล้วก็ พวก Dragunity เนาะDragunity ตัวเล็กมันเป็นเลเวล2และอันนี้เป็นการ์ด Dragon Maid โอเค แล้วก็ search พวก Dragon Ruler ได้ด้วย Dragon Ruler ที่มันเป็นของใหม่อ่ะ ตัวธาตุมืดกับตัวธาตุแสงตัวเล็กเนี่ยเนาะ แล้วก็ เลเวล3ขอดูถึงแค่เลเวล3นะ <laughs> โอเค โอเค มัน search พวกเทนไปได้ แล้วก็ Baby Ruler อย่างเบอร์เนอร์แล้วก็Kitchen Dragon Maid เนาะ แล้ว พวก Armed Dragon โอเค ครับ Mass Dragon โอเค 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 เออพอเห็นว่า search เทนไปได้นี่ก็ อืม <laughs> ก็ดูแล้วกันว่าคนเขาจะเอาใบนี้ไปใช้กันยังไง เนาะแล้วก็ใบต่อมา Light Water Dragon เป็นเลเวล4ธาตุน้ำ Sea Serpent เป็น Effect Monster ตี1,400 Defense 1,300การ์ดชื่อนี้จะ treat ตัวเองเป็น Water Dragon เสมอ Water Dragon Water Dragon จำชื่อได้แต่ลืมหน้าไปแล้ว มันคือไอ้ใบนี้เนาะ Sea Serpent Effect ไม่สามารถ Normal Summon หรือ Set ได้ เป็นเลเวล8ธาตุน้ำ โอเค จะต้อง Special Summon ด้วยผลของไอ้ตัว Bounding H2O เท่านั้น แล้วก็ Attack of Fire Monster and Pyro Monster on the field become zero โอเค ไว้ตีกับธาตุไฟเนาะ แล้วก็ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายและถูกส่งลงสุสาน คุณสามารถ target 2 Hydrogeddon และ1 Oxygeddon จากในสุสานของคุณ จากในสุสานของคุณ โอเค เมื่อกี้ลิ้นพันกันครับ จากในสุสานของคุณแล้ว Special Summon พวกมันออกมาได้ เรียกยากแฮะ แต่ตัวนี้ก็คือ treat ตัวเองเป็นชื่อไอ้ตัวนี้ได้เนาะ โอเค คุณสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างของการ์ดชื่อนี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn อันนี้บอกว่า คุณสามารถที่จะ banish การ์ดใบนี้ที่คุณ control แล้ว Special Summon 3 level 5 หรือว่าต่ำกว่า ธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมเผ่าไดโนเสาร์ จากใน deck ของคุณเนี่ยออกมาในสภาพตั้งกันได้ แต่ว่าเอฟเฟกของพวกมันจะโดน negate แล้วก็คุณจะไม่สามารถที่จะ Special Summon จาก Extra Deck ได้ตลอดทั้ง turn นี้ ยกเว้น สเปพวกเผ่าไดโนเสาร์หรือว่าเผ่า Sea Serpent sac ตัวเองแล้วโดด 3 ตัวเลยเหรอ โดด 3 ตัวแบบใบเทคอะนะ เอ ขอ search หน่อย เผ่าไดโนเสาร์ ธาตุอะไรนะธาตุน้ำเนาะ water มีอะไรบ้างก็จะมีไอ้นี่ แล้วพวกมอนเหลือง โอเค ส่วนธาตุลมล่ะ ธาตุลม อันนี้ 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 และไอ้สองตัวนี้ โอ้ ก็ดูไม่ได้มีตัวไหนที่มันโกงมากเนาะไอ้พวกที่มันชีตมาได้เนี่ย เพราะงั้นก็คง ยังไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมาก คือตอนที่ผมอ่านเทคไอ้อันเนี้ยรอบแรกอะ ผมรู้สึกว่าเออมันจะไปเล่นใน deck ไดโนเสาร์ได้หรือเปล่า ไอ้ที่เล่น Ultimate Conductor Tyranno เล่นไอ้ อะไรนะ Miscellaneous Saurus อะไรพวกนั้นอะ เออแต่นั่นแหละเนาะคงชีตพวกมันออกมาไม่ได้เนาะเพราะว่าพวกมันไม่ใช่ธาตุลมแล้วก็ไม่ใช่ธาตุน้ำ ครับแล้วก็ใบสุดท้าย Draw Blade เป็น normal spell ที่คุณสามารถ activate การ์ดชื่อเนี่ยได้แค่ 1 ใบต่อ turn effect ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมี monster อยู่ในสุสานของคุณจ่าย life point 200 จั่วการ์ด1ใบแล้วโชว์มัน ถ้าเกิดว่าใบที่คุณจั่วได้เนี่ยเป็น monster ให้ apply effect พวกเนี่ย based on attribute ของตัวที่คุณจั่วได้ based on ธาตุของตัวที่คุณจั่วได้ โอเค ถ้าเกิดว่าตัวที่คุณจั่วได้เนี่ยมีธาตุต่างกับ monster ที่อยู่ในสุสานของคุณ คุณจะได้จั่วเพิ่ม1ใบ โอ้ มันก็จะกลายเป็น Pot of Greed เนาะ ใน deck ที่ไอเล่น multicolor multi ธาตุนะ เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุเดียวกันกับตัวที่อยู่ในสุสานของคุณ คุณจะได้ discard การ์ดหนึ่งใบ นึกถึง <laughs> นึกถึงสอง deck ที่ผมเล่นน่ะ คือมันอาจจะมี deck อื่นแหละ แต่นั่นแหละ นึกถึง Phantom Knight กับ Orcust เพราะไอ้สองตัวเนี่ย แม่งเป็น deck ธาตุมืด เออ ก็สมมุติเล่นใน deck Orcust เนาะ เออคุณมี Orcust อยู่ในหลุม แล้วคุณใช้ใบนี้ เออคุณจั่วเจอมอน Orcust อีกหนึ่งตัว เออคุณก็สามารถจะโยนไอ้ตัวนั้นน่ะลงหลุมไปได้ครับ หรือโยนอะไรอย่างอื่นที่ค้างมือคุณอยู่เนี่ยลงหลุมไปได้ ครับ เออคือถ้าเกิดว่าเป็น deck ลักษณะนั้นน่ะ ลักษณะเดียวกับไอ้ Phantom Knight หรือ Orcust เนี่ย คุณก็ใช้ประโยชน์จากไอ้ตัวเทคนี้ได้เนาะเออไอ้ตัว text discard แต่ถ้าเกิดว่าเป็น deck ที่ธาตุต่างกันเนี่ย มันก็เป็น Pot of Greed ให้คุณอีก <laughs> ก็ดีครับ ก็ดีเป็นใบที่ไม่ได้แย่เลย ครับ เออแต่ไม่รู้นะว่ามันจะไอถึงขั้นเป็น staple เป็นการ์ดสามัญในหลายๆ deck ไหม ก็ต้องดูอะเนาะว่า แต่ละ deck เนี่ย ความต้องการของแต่ละ deck มันเป็นอะไรยังไง ครับแต่เป็นการ์ดที่ดีนะ เป็นการ์ดที่ดีมากเลย ก็รอดูครับว่า เวลามันลงสนามจริงเนี่ย มันจะมีการใช้งานเยอะแค่ไหนอะเนาะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งเนี่ย ก็จะมีตัว spell ใบนี้แหละ แล้วก็ ตัว Thunder Giant ร่างใหม่เนี่ยเนาะ สองใบนี้คือ เก่งแบบชัดเจนครับ แต่ก็ต้องดู deck ก่อนนะว่า ไอ้มันมีที่ให้ Thunder Giant หรือเปล่าใน deck ฮีโร่แล้วก็มี deck ไหนที่สามารถใช้ใบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพบ้าง ไอ้นี่ก็ต้องรอดู ครับว่าจะเอาไปใช้ในลักษณะไหนครับ ส่วนใบนี้ก็target มันไม่ค่อยดีอะนะ <laughs> ครับ แต่อาจจะมีใบเสริมใบอื่นที่ออกมาตามหลังแล้วมา support ใบนี้ก็ได้ ครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะกับตัวคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถที่จะ member หรือว่าจะ Super Chat Super Thanks หรือว่าจะ donate ได้ในช่องทางใน description ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ